ผมนะครับจะใส่หมัดน้ำแข็งนะครับ แล้วก็จะใส่ skill ซูซี่นะครับ จะใส่ skill ซูซี่ที่อยู่ไหนนะอ่า นี่เลยครับ นะฮะไปจะเล่น skill นี้นะครับอ่าจะมีไฮยาโตะแล้วก็เคลลี่แล้วก็ซูซี่นะก็คือตัวละครใหม่ที่จะเข้าเซิร์ฟนะครับพี่ปายก็จะเล่นสาม skill นี้นะครับดูในเกมมาดีกว่านะครับว่า skill ซูซี่เนี่ยจะดีหรือเปล่านะครับเวลาเรา kill เนี่ยมันจะเพิ่มเหรียญให้เราทีละร้อยหรือว่าทีละสองร้อยสามร้อยนะครับเราไปดูกันดีกว่าครับน้องๆ เราเชิญมาว่ะ
เป็นแรงเลยพี่
เล่นก็ได้ครับ
เอา <laughs> เล่นก็ได้
น่าจะมาสองตัวเหมือนเมื่อกี้มั้ง ถ้ามาสองตัวเหมือนเมื่อกี้กูว่าแม่งอีแค่แม่งลงข้างๆกูเลย ชิวชีวิต
มันช่วยจริงใช่ปะลงสองตัว <laughs>
ดูว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยกูไปกิด
อ่า
พี่
น้องกูไม่มีปืน
มันดูเห็นไหมครับว่าเหรียญมันเด้งเวลาเรายิงเอ๊ะเรายิงดาวมันก็เด้งเลยเหรอ
ช่วยกูด้วย กูจะตาย
ใช่เดี๋ยววะคนดูตะกี้เราเก็บเหรียญห้าร้อยเดี๋ยวเราตายก่อนนะเรายิงให้มันตายก่อน
เอา
ดูเหรียญนะครับเหรียญจะเด้งแล้วแบบ
ไอ้นี่จริงๆกันบอกเดียวท้อเลย
อ่าเห็นปะ เหรียญมันเด้งนะครับเวลาเรายิงตายอ่ะ ก็เจ๋งว่ะ
ชุดหลังมา มันมีสองตัวไม่ใช่หรอมันหายไปไหนตัวหนึ่งอะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาเหรียญนะโนเดี๋ยวเราจะเอาเหรียญนี่วิธีเราเอาเหรียญนะโนนะ
เก็บหลังหลังหายวะหลังไอ้เนี่ยมันวิ่งเข้าไปนะเมื่อกี้
เวอร์เกิน
มันวิ่งมันวิ่ง
ข้างในเหรอ อ๋อ เหี้ย ข้างในเหรอไม่มีหรอ
เนี่ยเป็นไงเหรียญเด้งผมบอกแล้วไงเหรียญมัน
วิ่งไปไหนวะพี่
หายวะ
เด้งเนี่ยวิธีเอาเหรียญนะผม
หายจริง จริงจังอะ
นะเราจะได้เหรียญไปชุบเพื่อน
มีสองตัวไม่ใช่หรอ
เจ๋งปะ
ใช่
เฮ้ย นี่คือ skill ตัวละครใหม่นะครับเป็น skill ของซูซี่นะฮะ
โอ้ยมีคนคิดว่ะ
อ่าเป็น skill ใหม่เป็น skill ใหม่ให้ผมนะ
มีเหรียญปะ
ผมชุบเองครับเลยผมชุบเอง
มี ขออนุญาตชุบพี่เคยนะ
โอ้
โอ้ยเหี้ยนี่หายจริง
ว้าว
เริ่มเปิดแล้วของเริ่มแรง
อ่าเราได้มาอีกร้อยเหรียญแล้วโนเป็นไงก็จัด
ลงข้างหลัง
หนีไปไหนวะพี่
เออแม่งวิ่งเข้า
เอ้า
ค่ะ
ข้างในอุโมงค์อ่ะเมื่อกี้
เขาชุบแล้ว
อยู่ด้วยกันใช่ปะเมื่อกี้เห็นสองตัวใช่ปะ
เขาไม่ได้ยินผมหรือเปล่าว่าไมค์ผมบูด
แล้วมันหายไป เร็วมาก
ฮัลโหลได้ยินผมปะ
ได้ได้ยินเมื่อกี้
ได้ยินครับ
เมื่อกี้ไม่ได้ยินใช่ไหม
เมื่อกี้ไม่ได้ยินครับ
เมื่อกี้บอกไอเราก็พูดอยู่กันตั้งนานไอ้บ้า มันได้เวลาโซคิดแล้วครับโน
พี่มันมายิงหนูอีกแล้ว
มันไม่มีเหรียญอะ
เรียบร้อยครับผมนะ กระบาลลั่นเอ้ามันลงไปข้างล่างนั่นไงอ่ะ ไม่ใช่มันมันแอบคนดู
พี่ยังอีกตัวหนึ่งอ่ะอยู่ตรงนั้น
โอ้ย
ไปค่ะ
ไหน
Quadra kill.
เป็นไงครับผมสองคิวแล้วได้มาสองร้อยเหรียญไง
Dominating.
ตัวละครใหม่ดีนะดูนะ โปเลยแหละตัวละครใหม่เนี่ย
คนยืน airdrop มีคนยืน airdrop ค่ะ
เออ
สีที่เลย หลังเข้าด้วย
แม่งเยอะสัตว์กระสุนลูกซองหมด
มองท้องชาร์จ
ใจเย็นเพื่อนโอ้โห
เต็มที่บอกเลย
โอ้ย
แล้วตีไปเอง
แล้วทองก้อนมันมีชักแม็กเร็วป่ะวะคนดู โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพี่ปายด้วยนะครับ